สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ NU English Tutor รายการที่จะมาสอนภาษาอังกฤษแบบสนุกๆนะคะ รายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทางสถานีวิทยุของมหาวิทยาลัยนเรศวร แล้วก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube แห่งนี้นี่เองค่ะ สำหรับวันนี้หัวข้อที่เรากำลังจะมาพูดกันก็คือหัวข้อในเรื่องของ preposition of time and place ที่เราใช้บ่อยๆนะคะ หัวข้อนี้ก็คือการใช้ in on at นั่นเองค่ะ In on at เนี่ยเป็น preposition ที่เรารู้จักกันนะคะ แล้วก็ใช้อยู่บ่อยเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เรามาดูกันว่า preposition of time กับ place เนี่ยคืออะไรนะคะ preposition of time ก็คือ preposition ที่เราใช้นำหน้าเวลานะคะ เพื่อที่จะอธิบายว่าเรากำลังจะพูดถึงเวลาที่เราเจาะจงหรือไม่เจาะจงนะคะ เช่นถ้าเป็นเวลาที่เราไม่เจาะจงเลยเนี่ยพูดกว้างๆเราอาจจะใช้ preposition in นะคะในการบอกระยะเวลากว้างๆเช่น in January นะคะในหนึ่งเดือนเนี่ยในเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเราใช้ preposition ที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงก็ได้นะคะ ถ้าเรารู้เลยว่าต้องใช้กับวันนะคะ เราก็จะใช้ on นะคะ หรือว่าจะเฉพาะเจาะจงเป็นเวลาไปเลยว่ากี่โมงกี่โมงก็ได้นะคะ เราก็มี preposition at นะคะ จริงๆแล้ว preposition of time เนี่ยเราระบุได้ตั้งแต่เริ่มต้นของเวลาจนกระทั่งถึงจบก็ได้นะคะ ที่เราใช้ from จุดจุดจุด to นะคะ หรือว่าจะใช้ในการบอกก่อนหลังที่เราเคยใช้ before after กันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในการใช้ preposition of time เราใช้ได้หลายตัวเลย เช่นเดียวกับ preposition of place นะคะ ตัวนี้เราก็ใช้ระบุเหมือนกันว่ามันอยู่สถานที่ใด เช่นถ้าบริเวณนั้นเป็นสถานที่ปิด หรือว่าเป็นสถานที่กว้างๆมากๆเนี่ย เราก็นิยมใช้ preposition in ใช่ไหมคะ เช่น in the park in London อะไรเงี้ยนะคะ หรือเราใช้ถ้าเราจะระบุว่ามันอยู่บนพื้นผิวนะคะ หรือว่าอยู่ในที่ที่ specific หน่อย เราก็จะใช้ on นะคะ เราเคยใช้บ่อยๆ เช่น on the table นะคะ บนโต๊ะเนี่ยนะคะ หรือว่าเราใช้อะไรที่มันระบุเลยว่าอยู่ณจุดไหนตรงไหนนะคะ เราก็จะใช้ at นะคะ จริงๆ preposition of place เนี่ยยังมีอีกหลายตัวนะคะ ที่เราเคยเจอกัน เช่นอยู่ใกล้ๆ ใช้ near อยู่ข้างหลังใช้ behind อยู่ตรงกลางระหว่างสองอันใช้ between อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็น preposition หมดนะคะ แต่ทีนี้อันอื่นเนี่ยมันจะมีการใช้ที่แตกต่างกันไป แต่ถ้าเราสังเกตเนี่ย preposition of time and place ที่ตัวที่ซ้ำกันแล้วใช้ทั้งสองสถานการณ์ได้ ก็คือ in on at นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละตัวเลยนะคะ ในกรณีแรกเนี่ยเราใช้ in on at ในฐานะที่มันเป็น preposition of time นะคะ ระบุเวลาว่าใช้เมื่อไหร่ เวลาเราใช้ in เนี่ย in จะใช้กับอะไรที่ ไม่ได้ระบุเจาะจงนะ พูดเป็นมองเป็นมุมกว้างๆนะคะ เช่นเราอาจจะเคยได้ยินว่า I like to swim in summer นะคะ ชอบไปว่ายน้ำในฤดูร้อนนะคะ I should be home in a week or two นะคะอ่าเดี๋ยวน่าจะกลับถึงบ้านอีกไม่นานนะคะ ในสัปดาห์สองสัปดาห์นี้แหละนะคะ หรือ John turned eighteen in nineteen ninety-six นะคะ จอห์นก็อายุ สิบแปด เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะใช้ in หมดเลยนะคะ ในเวลาที่เราไม่ specific ทีนี้เราดูว่า in ใช้กับอะไรได้บ้างนะคะ in เนี่ยใช้กับอันแรกเลยนะคะ ก็คืออะไรที่มันไม่ specific เป็นช่วงกว้างๆใช่ไหมคะ เช่นอาจจะเป็นช่วงเวลาของวันก็ได้นะคะ เราไม่ได้ระบุว่ากี่โมง แต่เราบอกเป็นช่วงนะคะ เช่น in the morning, in the afternoon, in the evening ตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นนะคะ เราใช้บอกแบบนี้ก็คือจะเป็น in นะคะ in ตามด้วยเดือนได้ค่ะ in January, in February, in March นะคะ บอกเลยว่าเดือนอะไรนะคะ แล้วก็แน่นอนตามด้วยฤดูกาลได้นะคะ in the summer, in the spring, in summer, in spring อันนี้แล้วแต่ว่าจะมีระบุหรือเปล่านะคะ แล้ว in ก็ตามด้วยปีได้นะคะ in nineteen ninety, in nineteen eighty นะคะ in uh, twenty twenty-one อะไรเงี้ยนะคะ บอกได้เลย แล้วก็ตามด้วย decades หรือว่าตามด้วยทศวรรษก็ได้นะคะ ที่เราใช้คำว่ายุค sixty ยุค seventies อะไรอย่างเงี้ย ยุค nineties เงี้ย เราสามารถใช้ in ได้ in the nineteen sixties, in the seventies นะคะ อย่างเงี้ยได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยทศวรรษไปแล้วใช่ไหมคะ ตามด้วยศตวรรษก็ได้นะคะ บอกว่ามันเป็น century ไหน ก็คือเป็นศตวรรษที่เท่าไหร่ เช่น in the fifteenth century, in the twenty-first century นะคะ ก็คือบอกได้เลยว่าเป็นแบบว่าทศวรรษ เอ้ย sorry เป็นศตวรรษที่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้ in เนี่ยตามด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างยาวก็ได้นะคะ เช่นสัปดาห์นะคะ มากกว่า หนึ่ง สัปดาห์ก็ได้นะคะ in a week ก็คือ หนึ่ง สัปดาห์เนาะ in two weeks นะคะ ในระยะเวลา สอง สัปดาห์ก็ได้ เพราะฉะนั้น in เราจะใช้ตามเรียกว่าระยะเวลานะคะ เป็น period of time ได้หลายอย่างเลย in the past, in the future, in the next century, in the Middle Ages หรือว่า in the moment ก็ได้นะคะ คือในที่นี้เราจะพูดถึงว่าในอดีต ในปัจจุบัน ในอนาคตอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเราพูดถึง holidays ที่ไม่มีคำว่า day นะคะ หมายถึงว่าไม่ได้เป็นวันนะ ไม่ได้เป็นแบบว่า Christmas Day หรืออะไรเงี้ยนะคะ เป็นพูดถึงเทศกาลเฉยๆเนี่ย เราจะใช้ in เหมือนกันนะคะ in the Easter holiday อย่างนี้ได้นะคะ ทีนี้เพราะฉะนั้นเห็นนะคะ in จะใช้แบบภาพใหญ่ๆ ที่เราไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เป็นแบบว่าหน่วยของเวลาที่ค่อนข้างกว้าง ถัดลงมาถ้าเราจะ specific ลงมาอีกนิดนึง หรือว่าเจาะจงลงมาหน่อยนะคะ เราก็จะใช้กับวันเลย ระบุว่าเป็นวันอะไร วันและวันที่จะใช้กับ on ค่ะ สังเกตนะคะ I'll be home on Sunday ก็จะถึงบ้านวันอาทิตย์เนาะ Let's go to eat on Valentine's Day อ่าเพราะฉะนั้น let's go out to eat นะคะ on Valentine's Day ชวนไปกินข้าววัน Valentine นะคะ Jenny has to go to the dentist on the fifteenth Feb อันนี้ก็คือบอกวันที่เลยนะคะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้น day กับ date นะคะ ในกรณีที่เราใช้ on นะคะดูอย่างละเอียดนะคะว่าใช้ on กับอะไรได้บ้างนะคะ แน่นอนอันแรกก็คือกับ day นะคะ ก็คือวันต่างๆ เช่น on Monday Thursday Tuesday นะคะ กับวันที่นะคะ วันที่จะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ on April third อ่า on first January อ่า twenty thirteen on the fifth on the seventh on the tenth อะไรเงี้ยนะคะ สามารถจะได้บอกวันที่ได้เลย หรือบอกวันแรกวันที่สองอะไรก็ได้นะคะ on the first day อย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็น holiday ที่มีคำว่า day นะคะ เช่น New Year's Day Christmas Day นะคะ Easter Day พวกนี้ต้องใช้ on ทั้งหมดนะคะ เพราะมีคำว่า day นะคะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น on แล้วก็มี day นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นวันที่เฉพาะเจาะจงนะ เป็น specific day เช่น birthday นะคะ wedding day พวกนี้ก็เป็น on ค่ะ เพราะมันมี day อยู่นะคะ on my birthday on my wedding day on that day นะคะ ทีนี้ถามว่า on ใช้กับเวลาได้ไหม ได้ค่ะนะคะถ้ามันเป็นเวลาชนิดที่เราใช้แบบอังกฤษแบบ American English เนี่ยเขาจะใช้ on the weekend นะคะ ถ้าเป็น British English เนี่ยจะใช้ at the weekend นะคะ ปัจจุบันก็น่าจะยอมรับการใช้ทั้งสองแบบนะคะ ทีนี้ weekdays หรือว่าวันธรรมดาเนี่ยก็จะเป็น on weekdays อยู่แล้วนะคะ on time ก็ได้ใช่ไหมคะ ตรงเวลา แล้วก็ on a summer evening อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือระบุวันที่มันเป็นแบบวันเฉพาะไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่ามันมีวันแล้วก็บอกช่วงเวลาของวันเนี่ย เช่น on Sunday morning on Friday afternoon หรือว่า on Monday evening แบบเนี้ย เราจะใช้ on นะคะ เพราะเราถือว่าวันเนี่ยบอกบอกสิ่งที่ใหญ่กว่านะคะ ก็จะเป็น on ได้เลยนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะอ่าถ้าเราใช้ at at เนี่ยจะเป็นอะไรที่ specific ที่สุดนะคะ ในการที่จะบอกว่ามันมันเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ at กับอะไรที่เป็นการระบุเวลาเลยนะคะ เช่น meet me in the park at six p m นะคะ The movie start at seven Snow usually fall at Christmas times นะคะ อะไรที่เป็นระบุเวลาลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็น at นะคะ เพราะฉะนั้น at เนี่ยตามด้วยเวลาเลยนะคะ at บวก hour ได้เลย at seven a m at twelve o'clock นะคะ แล้วสามารถจะเป็น at ตามด้วยส่วนของวันที่มันค่อนข้าง specific ได้นะคะ เช่น at night at noon at midnight at midday พวกนี้ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นช่วงเป็น holiday ที่ไม่มีไม่มีคำว่า day เนี่ย บางทีเขาก็ใช้ at เหมือนกัน เช่น at Easter, at Christmas, at New Year นะคะ อันนี้ก็มีการใช้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอีกตัวสุดท้ายก็คือ at ที่ตามด้วยเวลาที่ specific นะคะ เช่น at present นะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ หรือว่าอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็น ยู เค เราใช้ at the weekend นะคะ หรือว่า at breakfast, at the moment ได้เลยนะคะ ทีนี้เห็นแล้วนะคะ in on at เพราะฉะนั้นเนี่ย in ใหญ่ที่สุด on ลงมาเป็นวันนะคะ แล้ว at เนี่ยคือ specific เลยเป็นหลายชั่วโมงเนาะ ทีนี้เรามาดูถ้าเราใช้กับสถานที่บ้าง ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันค่ะ in เนี่ยจะพูดถึงสถานที่ที่มันใหญ่ๆนะคะ เช่น Tim was waiting in the car นะคะเขานั่งรออยู่ในรถ คือสถานที่ใหญ่ก็ได้ สถานที่ที่มันปิดทึบก็ได้นะคะ Paris is located in France เพราะฉะนั้น Paris เนี่ยอยู่ในฝรั่งเศสใช่ไหมคะ The best foods can be found in the center of the city นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า in the center นะ จะเจอได้ที่ไหนในในใจกลางเมืองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ in in จะตามด้วยประเทศนะคะ ที่นิยมใช้เลย in England, in America ตามด้วยชื่อเมืองก็ได้นะคะ in London, in New York นะคะ หรือว่าจะตามด้วยละแวกย่านที่อยู่ก็ได้ in Manhattan, in Chinatown นะคะ หรือจะตามด้วยสถานที่ที่มันสถานที่ปิดทึบที่เรารู้ว่าเราจะเข้าไปข้างในได้นะคะ in a traffic jam, in a building, in a car, in a house อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเป็น on นะคะ on จะ specific ลงมา เมื่อกี้ in นี่คืออะไรที่ใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ ประเทศทวีปเมืองหรือว่าในบ้านที่มันปิดทึบ แต่ถ้า on เนี่ยจะพูดถึงอะไรที่บนพื้นผิวนะคะ ไม่ได้อยู่ข้างในแต่อยู่ข้างบนนะคะ และบนพื้นผิวหรือถ้าเป็นที่อยู่ก็จะเป็นถนนเลยที่บอกให้รู้ว่าอยู่บนถนนเส้นไหนนะคะ ไม่ใช่แค่ในหมู่บ้านละ แต่ต้องมีการระบุค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะคะ เช่น We should head to the theater on Second Street เพราะฉะนั้นเราจะไปที่โรงละครที่ถนน Second นี่แหละนะคะ The apple was on the table นะคะ Apple เนี่ยอยู่บนโต๊ะ หรือว่า James was looking for a doctor's office on Main Street นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไปหาคลินิกคุณหมอที่ Main Street นั่นเองคือเป็นบอกถนนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่า on เนี่ยเราใช้คือบนพื้นผิวกับบนถนน เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ใช้อะไรได้บ้างสำหรับ on นะคะ on แรกเราใช้คู่กับ transport หรือว่าการเดินทางนะคะ เวลาที่เราใช้เดินทางบอกสถานที่ว่าเราอยู่บนยานพาหนะอะไร เราจะใช้ on on the bus, on the train, on the plane นะคะ แล้วก็ on อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้กับการสื่อสารนะคะ เวลาที่เราใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการสื่อสาร เช่น on the radio, on the television, on the phone นะคะ เวลาที่เราบอกว่ากำลังโทรศัพท์อยู่นะ on the phone หรือ on the internet นะคะ ทีนี้ on อีกอันหนึ่งที่เราใช้ก็คืออะไรก็ตามที่มันเป็นพื้นผิวนะคะ เช่น on a table นะคะ บนพื้นผิวโต๊ะเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะ on the wall อยู่บนฝาผนังนะคะ เราถือว่ามันเป็นพื้นผิวนะ อยู่บนฝาผนัง on the floor อยู่บนพื้นก็ได้ on the roof อยู่บน หลังคาก็ได้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะก็คือ on the road ก็คืออยู่บนถนนได้ด้วยไปบอกถนนเป็นเส้นได้ด้วย สุดท้ายที่เราใช้ลงมา specific ก็คือ at นะคะ At เนี่ยจะใช้บอกจุดเลยว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้น you can find my office at six one two Made Up Street เนี่ยจะเห็นว่าอันเนี้ยเขาจะบอกเลยว่าเป็นบ้านเลขที่หรือว่าเป็นเลขที่นะคะ จะไม่ใช้แค่ street เฉยๆ ต้องบอกเลขที่เลยนะคะ I picked this book up at the library ก็บอกสถานที่เลยว่าไปรับมาจาก library นั่นเองนะคะ หรือ I had to ask for a refund at the store เพราะฉะนั้นก็จะบอกเลยว่าต้องเป็น at the store คือบอกสถานที่ที่ค่อนข้าง specific นะคะ ไม่บอกลอยๆว่า หมู่บ้านไหนหรือว่าถนนไหนต้องบอกบ้านเลขที่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ at นะคะ at เนี่ยจะต้องตามด้วย exact addresses นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็น address หรือเป็น intersection ก็ได้นะคะ คือทางแยกก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านเลขที่ต้องมีเลขมีเลขที่เลยนะคะ at twenty-three Bird Street at seven three four State Street นะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องบอก location ที่มันชัดเจนเลย at the Empire State Building at the corner นะคะให้เป็นมุมตัดกันแบบมุมถนนอย่างเงี้ยเราถือว่า at นะคะ at the bus stop นะคะ at the library at the hospital นะคะ เราก็ค่อนข้างจะ specific ลงไปเลย เพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดเราสามารถสรุปได้ด้วยภาพนี้นะคะ ก็คือการใช้ preposition ของ time and place เนี่ย ถ้าเราใช้ก็พูดง่ายๆว่า in คืออะไรที่เป็นภาพรวมใหญ่ๆนะคะ ถ้าเป็น time ก็คือเป็นทศวรรษ เป็นศตวรรษ เป็นปี เป็นเดือน เป็น week เป็นฤดูกาลนะคะ เป็นแบบว่า period of time ก็คือเป็นเป็นช่วงของวันนะคะ อันนี้เราใช้ in ถ้าเป็นสถานที่ก็คือเป็นประเทศ เป็นเมือง เป็นย่านละแวกที่อยู่หมู่บ้านนะคะ หรือว่าในสถานที่ปิดทึบ เช่นในรถในบ้านอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ in ทีนี้ถ้าเป็น on on ใช้เมื่อไหร่นะคะ on ใช้กับถ้าเป็นเวลาคือใช้กับวันนะคะ จะเป็นวัน เป็นวันที่ เป็นวันพิเศษต่างๆ เป็น on หมดนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นที่อยู่หรือเป็น address เนี่ย on ต้องเป็นถนนนะคะ เป็น street เป็น avenue หรือไม่ก็เป็นพื้นผิวนะคะ หรือไม่ก็เป็นการเดินทางนะ เป็น transport ต่างๆนะคะ หรือไม่ก็เป็น communication เราจะเป็น on นะคะ สุดท้าย at คือ specific ที่สุดนะคะ ถ้าเป็นเวลา at คือชั่วโมงเลยนะคะ กี่โมงกี่โมงนะคะ แต่ถ้าเป็นสถานที่ต้องเป็นสถานที่ที่เฉพาะเจาะจงเลยว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ หรือว่าเป็นจุดไหนนะคะ at the station at the hospital แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะใช้ง่ายๆนะคะ เป็นแบบเหมือนพีระมิดหัวกลับแบบนี้ in on at สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ และขอจบรายการไปก่อน พบกันใหม่ได้สัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีเรื่องอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีก เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ